สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมกกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย FC ทุกท่านนะครับก็เช้านี้ ไม่เช้าแล้วแหละนี่มันเที่ยงมันบ่ายแล้วนะครับพอดีผมตื่นเที่ยง ก็ผมกำลังจะไปต่อห้องนะเพราะแมงกะบี้อยู่ที่นี่สองคืนใช่ไหม ก็ตกใจเอ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์มีถุงข้าวหรืออะไรไม่รู้ห้อยอยู่เอ๊ะใครมาให้เรา นะครับผมก็ ไปจ่ายค่าห้องต่อห้องเนาะแล้วก็เจ้าของก็บอกว่า มี FC ที่เป็น FC น้องต้นข้าวดูช่องแมงกะบี้ฟิล์มอยู่แล้วรู้ว่าแมงกะบี้ฟิล์มพักที่บ้านเรือนรีสอร์ท แล้วร้านเนี้ยเขาเป็นร้านโจ๊ก นะครับแต่เมื่อกี้เจ้าของบอกชื่อร้านมาจำไม่ค่อยได้ <laughs> ร้านโจ๊กที่เอามาให้แมงกะบี้นะเขาเปิดร้านอยู่ก็แมงกะบี้เขาขอขอบคุณมากนะครับที่ เอาโจ๊กมาให้ผมกินในมื้อกลางวันนะครับเพราะผมยังไม่กินอะไรเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ครับแมงกะบี้ตั้งกล้องไว้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของร้านโจ๊กนะครับที่ใจดีนะครับเอาโจ๊กมาให้แมงกะบี้กินนะครับขอบคุณมากครับผม แหมมานี่ลืมอีกแล้วทิชชู่นะครับ ลืมทิชชู่ นี่น้ำ นี่โจ๊กจ้า นะครับโจ๊กนะครับ โอ้มีข้าวมันไก่ด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับมีข้าวมันไก่ด้วยนะครับ นี่ข้าวมันไก่นะครับทุกคนข้าวมันไก่ กินอันไหนก่อนดีเนี่ยมากินทั้งสองนั่นแหละเราไม่ไหวทั้งสดแล้วตอนนี้มันหิวแล้ว เดี๋ยวไลฟ์สดค่อยอ่านคอมเมนต์นะครับผมขอกินข้าวก่อนนะครับ นี่นะครับข้าวมันไก่ นะครับข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวนะเขามีนี่ให้เฮ้ยดีว่ะผมชอบอันนี้ ตอนนี้แสบท้องแล้วครับมันไม่ได้กินอะไรไง นี่หอมมากเลยหอมหอมหอมขิงนะครับผมชอบกินขิงนะครับ ขิงหอมมากเลยครับ ขิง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  หืม หอมดีนะอันนี้มันเป็นยังไงอ่ะ เขาใส่ยังไงอ่ะ ใส่แบบน้ำเนี่ยเหรอ โจ๊กหรือข้าวต้ม ไม่รู้ไทยไปก่อนนะฮะ อันนี้หอมมากเลยน่าจะอร่อยนะเนี่ย อันนี้ข้าวต้มนะทุกคนนะข้าวต้มนะครับโจ๊กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นข้าวต้มก็น่าจะเป็นร้านโจ๊กนั่นแหละเขาจะมีข้าวต้มด้วยโจ๊กด้วย นี่น้ำซุป แป้ง พริก เฮ้ยต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายทำปกนะครับสักครู่นะครับทุกคน พอดีเครื่องทำคลิปผมเอาไว้ที่หน้าจอไปแล้วมันไม่สะดวกแล้ว โอเค นี่คนก่อน จัดรูปแบบก่อน โหถ้ากินใหม่ๆร้อนๆผมว่าอร่อยแน่เลยนะครับ จริงๆก็มีร้านอะไรนะร้านไก่ย่างส้มตำอ่ะนะครับจะให้แมงกะบี้ไปกินอยู่แต่วันนั้นผม ไม่ทันว่างนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่เอาละ ปรุงนิดนึง น้ำตาลผมไม่ได้ใส่นะใส่แค่พริกกับ น้ำส้มนะฮะ น้ำส้มนิดหน่อย แต่น้ำปลาไม่เอาไม่กินเค็มนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้มี FC เอามาฝากนะผมจะไปซื้อไอ้ร้านตรงนั้นนะที่ผมไปซักผ้านะ กำลังจะออกไปซื้อพอดีเลยนะครับ เดี๋ยว คืออยากกินอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องแกะอะไรให้เรียบร้อยครับคือมันไม่ครบไง มีข้าวมันไก่ก็ต้องมีน้ำจิ้มราดนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่รหัสหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อย่าใส่รหัสเด้อมันแกะยาก นี่น้ำซุปเราก็จะใส่ถ้วยนี้นะครับ แกะได้ก่อน นี่แหละอาหารใส่ถุงมันก็จะแบบเสียเวลาตรงแกะหน่อยแหละนะครับ นี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเค ชัวร์ก่อน เช็ดมือ พื้น ปึ๊บนะ เอามือถือมาถ่ายก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีมือถือถ่ายปกนะฮะ เดี๋ยว FC ไม่เห็นปก โอเค เอาละครับ ไม่รอช้าแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้ว แสบท้องแล้วครับ ข้าวมันไก่ อันนี้ยกได้ โอ้โห <laughs> อร่อยเลยครับ แล้วเราว่าเราถั่วมาไหนวะ แต่ผมชอบที่นี่นะ ขวดน้ำเปล่าเขาจะเป็นขวดสิงซึ่งมันดีมากอะ ไม่เห็นไม่บ่อยนะ ที่จะใช้น้ำขวดสิงอย่างเงี้ย โอเค นี่เรายังเหลือถั่วไอ้นี่ถุงหนึ่ง ถั่วแล้วก็ปลากรอบ โซโล่ มาต่อครับ กำลังอร่อยเลยครับทุกคน กำลังอร่อย โอ้ข้าวมันไก่อร่อยครับ อร่อยครับผม เดี๋ยวเสร็จจากกินข้าวนะครับ จะไปเอาเสื้อผ้าไปซัก แล้วก็ เอาโซนิกไปร้านซักไม่ใช่ไม่ใช่ซักดิ เอาโซนิกไปร้านล้างอัดฉีดนะครับ อาบน้ำโซนิกด้วยนะครับ เพราะว่ามอมแมมมากเลย เดี๋ยวขี่กลับกำแพงเพชรนะครับ จะต้องเข้าศูนย์ Honda ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่ามันก็วิ่งเป็นพันโลเลยนะครับ ก็ผ่าน ทุกทุกทุก1,000 โลผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ได้กินของดีแล้วนะครับ <laughs> ปกติผมกินข้าวเซเว่นนะ แต่ว่ากลับไปรอบเนี้ย จะไปเอาหม้อหุงข้าวลูกน้อยมา ผมจะซื้อข้าวกล้อง เออพี่อ้อม เดี๋ยวผมให้พี่อ้อมเนี่ย ส่งข้าวกล้องมาที่บ้านเรือรีสอร์ทนะครับ เพราะว่าที่เนี่ย มันเป็นที่ประจำผมนะ ผมขอที่อยู่เขาไว้แล้ว ไอตอนที่ผมซื้อโทรศัพท์มือสองอะนะครับโน้ต20น่ะ ก็ให้เขาส่งมาที่นี่อะก็ผมก็ได้รับที่นี่นะ นะครับ คือระหว่างเนี้ยผมก็จะเอารีสอร์ทบ้านเรือนรีสอร์ทตรงเนี้ยเป็นที่อยู่ส่งของก่อน แล้วผมอะจะหาห้องพักห้องเช่าที่แบบห้องห้องธรรมดานะ เอาไว้แบบพักตอนเราแบบไม่ได้ถ่ายนะครับ ข้าวผมกินแค่สองมื้อนะ เช้ากับเที่ยงนะครับ วันนี้ไม่ทานหรอก ตอนเช้าไม่ได้กินเพราะนอน เที่ยงมื้อเดียวจบนะครับ ตอนเย็นก็กินพวกถั่วพวกสาหร่ายอะไรก็ว่าไปครับ ก็อยากกินกระถินนะครับ อยากกินกระถินมากเลยนะครับ เมื่อวานอยู่ไหนวะ เมื่อวานอยู่ตรงโคราชอ่ะ อยากจะเด็ดกระถินมามากเลยนะทุกคน ไอ้ที่ผมจอดรถถ่ายรูปอะโอ้โหกระถินแม่งโคตรงามอ่ะ ไอ้แต่เราก็รีบด้วยเนาะอยากจะเด็ดเอามาจิ้มน้ำพริกปลาร้าเลย กระถินยอดมันสวยมันกินอร่อยนะครับ น้ำซุปนะครับ มาอันนี้ข้าวต้มนะครับทุกคน ต้องยกครับ ไม่ถนัด ผมชอบขิงซอยมันหอมนะครับ เลยกินขิงชอบมากเลย โอ้ได้ทั้งข้าวมันไก่ได้ทั้งข้าวต้ม อิ่มเลยครับวันนี้อิ่มเลยจริงๆนะครับ ได้เขาให้ข้าวเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาผ้าไปซักก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะรีบกลับมาทำคลิปนะ ที่งานน้องต้นข้าวนะ ที่น้องต้นข้าวพัก 4 วันเดี๋ยวทำคลิปนะฮะ จริงๆอ่ะ FC ขอมานะ ให้แมงกะบี้อ่ะไปถ่ายตรงตลาดเจเจ เดี๋ยวจัดให้ครับ ขอให้ผมทำคลิปเล่าข่าวน้องต้นข้าวเรื่องพักสอบก่อนเพราะเสร็จตรงนี้อ่ะเดี๋ยวจะไปตลาดเจเจครับ แต่ขออย่าให้ฝนตกกันแล้วกันนะครับ อาจจะไปตรงตลาดเจเจเลยนะวันเนี้ยนะครับทั้งไลฟ์ทั้งคลิปเลยวันเนี้ยเดี๋ยวจัดให้เพราะพรุ่งนี้ผมกลับบ้านไงมันจะไม่มีเวลาไปถ่ายตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดีนะ ไปถ่ายเก็บบรรยากาศก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาตัดต่ออีกทีนึง จะเป็นคลิปตัดต่อนะตัวเนี้ยจะไม่ใช่คลิปเดียวนะฮะคลิปตัดต่อมันเป็นคลิปต้องใช้เวลาในการคิดเยอะ คนเราอ่ะไม่ต้องขออะไรมากครับ คุณมีเงินล้นฟ้า แต่คุณก็ต้องกินข้าวอยู่ดี บางคนไม่มีเงินแต่คุณมีข้าวกิน นั่นแหละ คุณรอดแล้ว ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละ ข้าวกับน้ำขอแค่เนี้ย จริงๆคนเราไม่ต้องการเงินนะ เหมือนสัตว์อะพวกหมาพวกแมวอ่ะเขาไม่ต้องการเงินนะครับ เขาขอแค่ข้าวกับน้ำอ่ะ แค่นั้นแหละ เหมือนคนเราเหมือนกัน ต้องกิน กินข้าวก็ต้องกินน้ำนะครับ จบ อ่ะเราก็กินเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องเคลียร์นะครับ รั่วปะวะ เพราะว่าไอ้ที่ถามมารั่วไหมนะเพราะว่ามันมีน้ำนะครับ เดี๋ยว แต่อันนี้เก็บไว้ครับ ช้อนพวกนี้เอาไว้เก็บนะครับยังใช้ประโยชน์ได้ โอเค เดี๋ยวผมเอาถุงเซเว่นนี่แหละ เพราะไอเนี่ยหนาไม่รั่ว กลัวมันรั่ว เพราะน้ำจะหกนะครับ เก็บนี้ โอเค เสร็จจากนี่นะครับ จะเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับ ซึ่งมันอยู่ในเป้ครับ นี่ครับ กระเป๋าเป้ซักด้วย กระเป๋ามือถือก็ซัก เสื้อผ้าอยู่นี้ทั้งหมดนะครับ ใส่เป้ไปซักเลยนะครับผม ไปซักร้านประจำตรงเนี้ยนะครับ เขาเอาแค่ 80 บาท ไม่แพงนะ 80 บาทเอง ซักอบนะครับ สะพายเป้ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นขยะนะครับ เดี๋ยวมัดให้ดี โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ